คู่หูคู่งาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
คู่
คู่หูคู่งา
คู่งาม
มฟาดเคราะห์ไปอีกปีแล้วมาดันตรงเดือนเกิดทุกทีมันเพราะอะไรนะแม่หมอ
ถ้าอยากรู้มาดูกัน พลาดไม่ได้เลยนะ
ดูไหนดูตอนนี้นะนั่นเลยจะไปตอนไหนได้ล่ะ
ที่นี่ตอนนี้ ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับสำหรับใครที่เชื่อว่าหลายคนก็เกิดคนละเดือนกันอยู่แล้วบางคนก็เดือนเดียวกันแต่ละเดือนก็จะมีลักษณะนิสัยใดๆแตกต่างกันใช่ไหมแม่หมอ
ค่ะ ใช่ค่ะ แตกต่างกันคำศัพท์เรียกแต่ละเดือนก็ไม่เหมือนกัน
นะ ไม่เหมือนกันบางคนเดือนนั้นมีเคราะห์อย่างนั้นเดือนนั้นมีเคราะห์อย่างนี้มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากดวงดาวหรือเป็นเพราะกรุ๊ปเลือดหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
<laughs> ใช่เหมือนเพลงใช่ไหม
ค่ะ
มันเกี่ยวกันไหมเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันให้รู้เรื่องเลยแต่อย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมที่คุณต้องรู้อย่างแน่นอนเพราะเราจัดมาให้ทุกครั้งโดยเฉพาะวันนี้20 สายแรกนะรับไปเลยฮะในราคาสุดพิเศษงาม1และงาม2ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นปกติเราขายเป็นขวดนะขวดละ 1,200 คุณวันนี้คุณเอาไปเลย1คู่
ค่ะ
1,200 ยังไม่พอถ้าซื้อ2ชุดรับอีก1ชุดเป็น
3 ชุด
3ชุด 6 ขวดเอาไปเลยฮะ 2,400 บาทเท่านั้นจาก
โอ้โห
7,200 โอ้ยเกินไปเกินไปสำหรับ20สายแรกผมย้ำนะ
ค่ะ
มาเรียบร้อยวันนี้ใครไอ้ที่อีกเติมอีกนิดนึงก็ได้ใครที่โทรมาสั่งซื้อเดี๋ยวรัดคิวดูดวงให้ด้วยนะจ๊ะ
ใช
แฟนๆต่อนนี้ติดหนึบคุณกล้วยแล้วด้วยนะ
ย้ำเบอร์อีกทีนะคะ
อ่ะเบอร์อะไรจ๊ะ
082-442-3626
3626
หรือแอดไลน์ @ KasetNgam นะคะ
ใช่ง่ายๆเลยผมเชื่อว่าตอนนี้
ค่ะ
ในมือถือทุกคนน่ะมีเกษตรงามเป็นเพื่อนในไลน์แล้ว
ใช่ค่ะ
ดังนั้นมีปรึกษาเราได้สั่งซื้อของเราได้ดูดวงกับเราได้เอาวันนี้มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าอาจารย์กล้วยยังไงดี
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาบอกเลิกนะคะ บอกเดือนนะคะ ลักษณะนิสัยของแต่ละเดือน เป็นยังไง ราศี
ยังไง
เรียกว่าอะไร
ไปทำอะไรดีไหมเดือนนี้
ไปทำอะไรดีใช่ค่ะ อุปนิสัยโดยแท้จริงๆแล้วเนี่ย
นิสัย
เป็นยังไงของชาวเดือนเกิดนั้นๆนะคะ มาฟังกันเลยนะคะ
แล้วมีเรื่องพวกแบบ
ค่ะ
ธาตุนู้นธาตุนี้ในแต่ละเดือนมันต่างกันด้วยไหมอาจารย์กล้วยมีไหม
นิดหนึ่งบอกนิดหนึ่ง
นิดหนึ่งมีติ่งๆไว้ให้ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ใครอยากรู้เพราะ1เดือนมีตั้ง30วัน31วัน
ค่ะ
โอ้มันเชื่อมโยงกันหมดมาเริ่มกันเลยมาเริ่มกันเลย
ค่ะ
มาเริ่มกันที่เดือนแรกเลยไหมแม่หมอกล้วย
ได้เลยค่ะ
มาเริ่มเลย
12 เดือนชื่อก็ไม่เหมือนกัน ราศีก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เรามาเริ่มที่เดือนแรกเลย ไล่มาที่เดือนมกราเลย
มกราคม
มกราคม ขึ้นชื่อนะคะ เริ่มเดือนแรกเลย
เขาเรียกอะไร
เดือนอ้าย
เดือนอ้าย
เรียกว่าเดือนอ้ายนะคะ
ไม่ใช่ไอ้นะเดือนอ้ายจะเธอ
เดือนอ้าย ค่ะค่ะ
มกราเดือนอ้าย
เป็นราศีธนูนะคะ
ธนู
คนราศีธนูชาวเดือนอ้ายเป็นชายนะคะ มักมีสติปัญญาดี
ฉลาด
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
วาสนาดีใจบุญสุนทาน โดยลักษณะนิสัยของเดือนอ้ายนี้นะคะเรามาฟังกันนะคะ
เขาเป็นคนยังไงฮะ ยังไงเขาเป็นคนยังไงอ่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
หญิงอันนี้ที่จะรู้ก่อนแล้วนะว่าคือชายนี่ฉลาดแน่ๆหญิงมีวาสนาดีแต่นิสัยล่ะนิสัยเขาเป็นคนยังไงถ้าเราเจอเขาเลยเราจะรู้เลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นิสัย อุปนิสัยนะคะของชาวเดือนอ้ายนะคะ
อ่ะ
เป็นคนนะคะมักทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยเรียบร้อยคุณดิน
เอ้า
ทำอะไรเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยเรียบร้อยพับผ้าก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบจะทำไวๆนะคะ
ลุกลิกลุกลิก อ
เป็นคนทำอะไรไวๆ
๋อ ทำไว้
ทำอะไรก็คือจะไม่ค่อยคิดวางแผนตั้งแต่เริ่มต้นฉับฉวยนั่นเอง
แต่วาสนาเขาดีนะเขาเป็นคนฉลาดนะแต่นิสัยเขาเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยความที่เป็นคนเร่งรีบอะเนาะเป็นคนฉลาดอาจจะต้องแบบเร็วๆอ่ะ
เป็นคนเร่งเรียบ ใช่ค่ะ แต่จิตใจอ่ะจิตใจเยือกเย็น
จิตใจดี
จิตใจดี
อืม อืม
ทำอะไรแบบลุ่มๆช้าๆเนิบเนิบนาบนาบใครจะแข่งก็แข่งไป
อืมอืม เออ
ส่วนฉันจะทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำใช่
ฉันจะทำของฉันนี่แหละ
แต่ไม่ค่อยเรียบร้อย
เขาอินดี้เหมือนกันนะ
ชาวเดือนมกราหรือราศีธนูนะคะ
สี อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ลักษณะนิสัยนี้
อ่า
มากับเดือนเกิดของตัวเองเนี่ย
อ่า
มันแก้ยาก มันแก้ยากจริงๆมันแก้ยากทริคมันแก้ยากจริงๆเพราะฉะนั้นเราเลือกการงานให้เหมาะกับคน
เอาแก้ไม่ได้เหรอไม่ได้มีแบบ อ่า เออ
ชาวเดือนมกรา
เดือนนี้ควรจะทำอะไร
ใช่ค่ะ
เขาควรจะทำอะไรดี
เดือนนี้ต้องทำอะไรที่ คนอื่นๆเป็นคนสั่งการ เป็นผู้ตามเท่านั้น เพราะต้องให้หน้าที่ความรับผิดชอบของชาวเดือนนี้เท่านั้น
อ่า โอ้ยิ่งถ้าเป็นเกิดวันจันทร์อีกทีนี่เป็นสายตามเลยนะนี่คือสายตามเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ไม่ได้เลย ใช่ค่ะเป็นสายตาม ใช่ค่ะ เป็นสายตามเริ่มจำได้แล้วคุณดิน
เนาะ โอ้ยผมอยู่กับคุณ
คลุกคลี
อยู่กับคุณมันซึมซับ่
ถูกใช
อ่ะจำไว้ว่าคนเดือนมกราเดือนอ้ายยิ่งราศีธนูใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือแบบว่า เป็นคนต้องตามเป็นผู้ตามที่ดี
ค่ะ
ถ้ามีผู้นำดีๆผมว่าต่อยอดกันไปดีใหญ่นะแล้วเขาเป็นคนฉลาดด้วยนะเออ
ค่ะ ค่ะ เป็นคนฉลาด ที่สำคัญชาวเดือนมกรานะคะ
ครับ
เป็นเซียนพระ จะชอบเรื่องโหราศาสตร์ ชอบเรื่องพระ
สายมูเหมาะกับเราเลยเนี่ย
สายมู สายมู
คุณดูเราอยู่ผมรู้ว่าคุณเป็นสายมูแน่นอน
ค่ะ ค่ะ และดวงนะคะ มักจะจากถิ่นฐานบ้านเกิดเกิดที่นี่ได้ดีที่อื่น
อืม ถ้าอยู่บ้านแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยรุ่ง
ไม่รุ่งไม่ร่ำไม่รวยชีวิตจะอยู่คงที่นะคะแต่ถ้าอยากให้ดังเปรี้ยงปร้าง
อืม
ต้องออกจากถิ่นฐานเดิม โยกย้ายจะได้ดีแน่นอน
ออกไปแตะขอบฟ้าอย่างที่พี่ตูนบอกแน่นอนคุณไปแตะเลยคุณออกจาก
ได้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 ค่ะ ค่ะ
safe zone ใช่ไหมภาษาสมัยนี้เขาเรียก
ใช่ค่ะ
safe zone รับรองว่าได้ดิบได้ดีสำหรับคนเดือนมกรา
เดือนมกรา
ราศีธนูเนาะจำกัดอย่างนี้ได้ก่อนเนาะ
ราศีธนู ค่ะ
ต่อไป
ต่อมาเดือนกุมภากุมภาจะเป็นเดือนยี่
กุมภา ครับ
เรียกว่าราศีมังกรนะคะ
เดือนยี่ใช่ไหมเดือนยี่เดือนยี่ราศีมังกร
ใช่ค่ะ ราศีมังกรนะคะ คนที่เกิดราศีมังกรเพศชายมีบุญวาสนาดี
อืม อืม
ส่วนเพศหญิงมักจะอาภัพรัก
เอาชายดี
ชายดีแต่หญิงเนี่ย
ชายดี
มักจะอาภัพรัก
หญิงอาภัพรักนะฟังไว้
นะคะ จะมีเรื่องให้ขุ่นมัวในวัยชรายิ่งวัยชราเนี่ยเขาเรียกง่ายๆเลยถ้าคลอดลูกมาเนี่ยลูกมักจะพึ่งไม่ได้ถ้าเป็นผู้หญิงราศีมังกรนะ
คุณมัว พึ่งไม่ได้หมายถึงแบบ
พึ่งพาเกเรใช่เป็นเด็ก
เกเรเป็นเด็ก โหเศร้าเลย
ใช่พึ่งไม่ได้นะคะชาวราศีมังกรนะคะ
อ่า อ่ะ
อุปนิสัยนะคะของชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นคนนะคะคิดทำอะไรเนี่ยใจนิ่ง
ครับ
ทำจริงจัง
อืม
สมาธิยาว
หนักแน่นนั่นเองดูเป็นคนเขาดูเป็นคนหนักแน่นไม่หล่อแหละ
คนหนักแน่นใช่ค่ะเป็นหนักแน่นคนหนักแน่นนะคะแต่เสียอย่างเดียว
อ่ะ ยังไง
ศัตรูเยอะ บริวารเนี่ย
อื
ที่มิตร
ม
ญาติมิตรเนี่ยน้อยมากเลย บริวารพึ่งพาไม่ค่อยได้นะคะ
ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักเนาะ
ใช่ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักศัตรูจะเยอะนิดนึงชาวราศีมังกรแต่
ศัตรูจะเยอะ ผมว่าด้วยความเป็นอุปนิสัยเขาด้วยใช่ไหมมันส่งผลให้แบบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นคนหนักแน่นเป็นคนเอาจริงเอาจังเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
เกินหน้าเกินตาเราถ้าในที่ทำงานก็ไอ้นี่ดีกว่าคนขี้อิจฉาอย่างนี้นับเป็นพวกอริด้วยไหมเนาะ
ค่ะ ค่ะ อารีด้วย
อริดวงอรินะอันนี้มีวิธีแก้ไหม
ค่ะใช่ค่ะ วิธีแก้ ส่วนมากแล้วเนี่ยเขามีข้อดีนะราศีมังกรเขาหนักแน่น
อืม หนักแน่น
คนราศีมังกรส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยยึดติดในเรื่องของเพื่อนเท่าไหร่ มีก็ได้ไม่มีก็ได้เขาจะเป็นคนลุยเดี่ยวลุยลุย
ฉันลุยเดี่ยวก็ได้ เออลุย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 
ลุยลุยมาดเขาลุยลุยอยู่แล้วเป็นผู้นำอยู่แล้ว
อ่ะ อืม
ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือมีบุญวาสนาดี
คือ อ่า
บุญวาสนาในที่นี้ก็คือเป็นคนจิตใจอบอ้อมอารีบุญเก่าเกื้อหนุนเกื้อกูลนั่นเองนะคะคนเกิดเดือนกุมภาราศีมังกรนะคะ
อ่า อ่า มังกรอันนี้สำหรับผู้ชายด้วยไหมแต่ผู้หญิงผมรู้สึกเขาจะไม่ค่อยดีนะ
ผู้ชาย ผู้หญิงเนี่ยดวงไม่ดีเลยนะคะ
อืมอืม
ดวงต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก
อืม
แต่ผู้หญิงเนี่ยพึ่งพาตัวเองดีก็คือรวย
อืม
หนักแน่นมีเงิน
มีเงิน ข้อนี้สำคัญนะ
ใช่
มีเงิน
ค่ะ
มีเงิน knock everything
ค่ะ
knock everything ของจริงเลยอันนี้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาใดๆใครบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ซื้อได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ซื้อได้
ได้ <laughs> ยืนยันดังนั้นข้อเสียของคุณอาภัพรักใช่ไหมแต่คุณรวย
ค่ะ คุณรวย
คุณเลือกเอาคุณอยากได้ความรักหรือคุณอยากได้ความรวย
รวยใช่ค่ะ
เลือกได้นะครับคุณผู้ชมมาหรือแบบแก้เคล็ดมีวิธีแบบแก้เคล็ดนิดนึงไหมอย่างเขาแบบอาภัพรักอย่างเงี้ยเขาควรจะไปไหว้อะไรตรงไหนอย่างที่เราเคยบอก
ค่ะ อ๋อแก้เคล็ดอาภัพรักอาภัพรักเนี่ยต้องไปไหว้เลยพระตรีมูรติ
เออนิดหน่อยนิดหน่อย ย้ำให้เขาหน่อย
ย้ำเลยพระตรีมูรติที่ไหนก็ได้หรือตอนนี้ก็อาจจะเป็น
อืม
wallpaper ในโทรศัพท์ก็ได
อ๋
้
อ
สามารถเอามาเป็น wallpaper ก็ได้นะคะในโทรศัพท์นะคะเป็น
ได้หมด
ดึงดูดในด้านความรัก ค่ะสำหรับชาวราศีมังกรเดือนกุมภานะคะ
มังกรเดือนกุมภาพูดง่ายๆว่า
ใช่ค่ะ
จากหนักจะได้กลายเป็นเบาลงมาจากอาภัพอาจจะไว้ดีขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็ช่วยได้นะหลายๆอย่างจะเสริมๆกันนะไปต่อไป
เป็นเบา นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ต่อมาเดือน3คนเกิดเดือน3นี่เดือนมีนานะคะทายว่าเป็นผู้ชายมักจะ
มีนาเนาะ
อาภัพที่อยู่อาศัย
แม่
มาถึงตรงนี้นะคะเป็นผู้ชายอาภัพที่อยู่อาศัยแต่เป็นผู้หญิงเนี่ยค้าขายกำไรงาม
ฉั น <laughs>
เรามาขยายความในเรื่องของผู้ชายนิดหนึ่งนะคะแสดงว่าคนเกิดเดือนมีนาแล้วเนี่ย
สลับกัน อืม
จะเป็นคนเนี่ยยกเสาบ้านไม่ค่อยได้เพราะดวงเขาไม่ให้ในการยกเสาเอกเสาบ้าน
หนัก ไม่ใช่ อ๋อ
ต้องพึ่งคนอื่นยกแทนคนเกิดเดือนมีนานะ
อาศัยคนอื่นงี้เหรอ
อาศัยคนอื่นเพศชายนะยิ่งอาศัยคนอื่น
ครับ
ต้องให้คนอื่นเนี่ยมายกเสาบ้านให้เป็นการแก้เคล็ดนะคะเพราะเขาอาภัพที่อยู่อาศัยต้องโยกย้ายต้องมีเกณฑ์เปลี่ยนที่อยู่บ่อยๆหรืออีกอย่างหนึ่งแก้เคล็ดได้ก็คือเปลี่ยนทิศนอนทุกๆ3เดือน
เปลี่ยนทิศนอน
ใช่เปลี่ยนทิศนอนเนี่ยเป็นการแก้เคล็ด
อ๋อ
ง่ายเลยเปลี่ยนหันหัวไปทางทิศนอนทิศใต้ทิศเหนือ แต่
อันนี้สำหรับคนที่มีบ้านแล้วเนาะมีบ้านที่อยู่อาศัย
มีบ้านแล้วเปลี่ยนทิศได้นะคะ
มีแต่ได้ยินคำว่าแต่คุณยังไง
ค่ะ ใช่แต่การหันทิศนอนเนี่ยห้ามหันไปทางทิศทางเดินแล้วก็ทิศห้องส้วมห้องน้ำนะคะ
หมายถึงศีรษะ
ใช่ศีรษะเราเนี่ยแหละ
ห้ามหันเข้าส้วมเข้าห้องน้ำ
ใช่ค่ะไม่ได้นะคะไม่ได้
ทางเดิน บันได
ได้นิดนึง
บันไดยังได้มันจะมีบ้านใครที่บันไดลงมาแล้วเรานอนตรงนั้นเลยไหม
นิดนึง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันต้องมีบ้างแหละเนาะ <laughs> ไม่ได้
ค่ะ
นะ อันนี้มีนาสำหรับแค่ผู้ชายอย่างเดียวนะ
ค่ะผู้ชายอย่างเดียว
อันนี้สำหรับแบบเวลาปลูกบ้านด้วยไหมจันกล้วยได้ไหมเวลาผมจะปลูกสมมติผมอ่ะอันนี้ถามส่วนตัวนะผมเป็นคนเดือนมีนา
ได้ ได้ ค่ะ
นี่ไงก็จริงอยู่นะอาภัพที่อยู่อาศัยผมก็ต้องล่อนเล่ไป
ย้าย
<laughs> เป็นชายไร้บ้านนะครับแล้วอย่างนี้คือวิธีแก้สมมติผมจะมีบ้านสักหนึ่งหลังจะลงเสาเอก
บ่อยๆ ให้คนอื่นมาลงให้
มีที่ปรึกษา
มีที่ปรึกษา
ดีสุด
ใจดีสุดให้คนอื่น
เพื่อนฝูงช่วยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เพื่อนฝูงได้แต่ดีไปมากกว่านั้นก็คือต้องให้ผู้ที่มีบุญคุณกับเรามีพระคุณ
ยังไง
เป็นคนลงเสาเอกให้เนี่ยยิ่งดี
อันนี้ หรือมาเจิมหรืออะไรอย่างนี้ช่วยได้ไหมได้เนาะ
ใช่เจิมอะไรก็ได้ต้องเป็นผู้มีพระคุณนะคะทุกคนที่จะช่วยเราทำการอย่างใดๆที่เกี่ยวกับฤกษ์มงคลเนี่ยต้องพึ่งผู้มีพระคุณเป็นหลักถ้าเราไม่มีดวงทางด้านนั้น
เนาะ ใช่ พ่อแม่
พ่อแม่ได้ปู่ย่าตายายได้
ได้ ครูบาอาจารย์ได้หมด
หรือกัลยาณมิตรเจ้านายก็ได้นะคะ
ถ้าเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนมีบารมีมีอะไรเงี้ยคือเราแค่ไปปรึกษาเขาให้เขาช่วยดูแบบดูว่าอันนี้ดีไหมมุมนี้ดีไหมอันนี้ก็ช่วยได้แล้ว
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ผู้ชายไปแล้วผู้หญิง
ผู้หญิงเนี่ยดวงดีเลยผู้หญิงเนี่ยเป็นดวงที่ค้าขายกำไรงามคนเกิดเดือนมีนาส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่
อืม
ความคิดไอเดียสร้างสรรค์ จะหาของมาขายจะรู้สึกว่าจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองอาเจ้ดวงอาเจ้เลยจะเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มทำอะไรเนี่ยจะเป็นกำไร
อ่าอ่าอ่า อาเจ้ดวงอาเจ้ ครับ
อยู่กับใครเนี่ยรู้สึกว่าคิดได้หมดไอเดียเขาจะปิ๊งหมดเลย
ปิ๊งตลอดเวลา
ว่าจะต้องแบบงอกเงยงอกงามแน่นอน
อืมเจ้าอ่า
คนเดือน ใช่ผู้หญิงนะสำคัญนะผู้หญิงนะเดือนมีนาเท่านั้นค่ะ
เจ้าแม่โปรเจกต์เรียกอย่างนั้นเลย
เจ้าแม่โปรเจกต์ใช่ค่ะ
ยุคนี้ยิ่งมี
ใช่ค่ะ
ออนไลน์มาผมเห็นหลายคนเลยนะพวกที่เขาแบบ คือวันหนึ่งอ่ะเขาสามารถคิดงานคิด
ใช่
เย็นตกเย็นไปเอ้าไลฟ์สดขายของอีกกลางวันไปขายข้าวขายขนมอีก
ค่ะ ค่ะ
คนพวกนี้ก็เรียกว่าอยู่นิ่งไม่ได้ใช่ไหมอยู่ติดที่ไม่ได้อ๋อสำหรับผู้หญิงนะอันนี้น่าอิจฉาเขามากเลยนะค้าขายร่ำรวยด้วยนะ
อยู่นิ่งไม่ได้ ค่ะ ใช่ค้าขายร่ำรวย
อ่ะอันนี้ก็คงไม่ต้องแก้อะไรแล้วมั้ง
ไม่ต้องแก้เลยผู้หญิงไม่ต้องแก้เลยใช่แต่ถ้าให้ดีนะคะมีตัวช่วยดีๆนั่นเองของเราไม่ต้องไปหาอะไรไกลเลย
ดีแล้วนะ ถูก
ถูกเลยตอนนี้
อันนี้สำหรับคุณผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ที่อยากลงทุนลงมือทำการเกษตร
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากลองปลูกต้นไม้ใดๆ
ค่ะ
จัดไปสิครับกับงาม1และงาม2คู่หูปลูกอะไรก็งามอันนี้เรื่องจริงเลย
นี่เลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
จัดไปครับทั้งคู่นี้ราคาพิเศษสำหรับ20สายแรก 1,200 บาทผมย้ำแล้วนะว่าถ้าคุณซื้อคู่เดียวไปแล้วคุณยังไม่จุใจซึ่งเราก็อยากให้คุณจัดหนักไปเลยดีกว่า2ชุดเราแถมอีก1ชุดเป็น6ขวด6ขวดเท่าไหร่รู้ไหม
ค่ะ โอ้โห6 ขวดราคา
ถูก
2,400 บาทนะคะ ตกขวดละ400 บาทเท่านั้น
400 บาทอะคุณ
ถูกมาก
แล้ววันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคุณสามารถโทรมากริ้งกลังตอนนี้ได้เลยที่ 0824423626 แอดไลน์มาก็ได้อยากดูแต่ดวงใช่ไหมไม่เป็นไรแถมไปให้อีกแถ
ใช่ ค่ะ ค่ะ แถมให้
มเขาเรียกว่าแถมความรู้แถมเคล็ดลับไปให้ในราคาโปรโมชั่นด้วยนะเกษตรงามมีแอดข้างหน้านะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญ
ค่ะ
ใครที่เป็นห่วงว่าเอาไปใช้แล้วดินจะเสียไหมจะมีสารตกค้างไหม
ค่ะ
No Say no เลยเพราะนี่เขาสารอินทรีย์จากธรรมชาติ
ค่ะ
100% คือยิ่งใช้มันก็เหมือนบำรุงดินด้วย
ใช่ค่ะบำรุงดิน
อ่ะ
คนฉีดก็สุขภาพดี
ใช่
คนทานก็สุขภาพดีเพราะของเราเป็นอินทรีย์
สุขภาพดี
100%
100 นะ
ผ่านการวิจัยทดลองมาในห้องแลบ
จากห้องแลบ
ผ่านมาหมดแล้วคัดสรรที่ดีที่สุดมาให้ตรงนี้แล้ว
เขาเรียกว่าคู่เดียวครบ
ค่ะ
จบทุก
ทุกปัญหาเลย
ปัญหาคุณจะมีปัญ่หาเชื้อลงเชื้อรา
ใช เชื้อรา
ถูก
โรคแมลงลงเพลี้ยลงนะคะหรือ
แมลง
ปลูกไปแล้วไม่ติดดอกออกผล
ใช่
ใช้ไปแล้วใบไม่เขียวพบปัญหาใบเหลืองโรครากเน่าราสนิม
โอ้โห
ครบจบทุกปัญหาที่งามของเรานั่นเอง
เหมือนคุณมีผู้ช่วยเป็นคุณหมอพืชอ่ะคุณสามารถแบบว่าจัดเต็มได้เลยอย่างสมัยก่อนเคยได้ยินไหมครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวสมัยนี้เป็นในน้ำมีปลาในนามีเพลี้ยแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ในนามีเพลี้ย
<laughs> ในนามีโรคแล้วดังนั้น
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะงาม1งาม2ครับคุณ
ค่ะ
นะครับราคาพิเศษสุดๆไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะของงามของเราเนี่ยใช้ได้กับทุกพืชทางการเกษตรนะคะ ทุกพืชจริงๆย้ำนะคะ
คุณปลูกอะไรก็ได้ใช่
ข้าวก็ได้ ยางพาราก็ได้ปาล์มก็ได้
ได้ ได้
ผลไม้ต่างๆก็ได้ผักสวนครัวก็ได้
อืม
ไม้ดอกไม้ประดับก็ได้
ใช่
ฉีดทางใบลำต้นทางดิน
ทุกทางเลย
ทุกทางเลยเราดักทุกทางเลยนะคะ
แม่ เราดักทุกทาง
คุ้มจริงๆคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว
ขั้นตอนฉีดง่ายมาก พืชหลักอัตราส่วน 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆนะคะรอบเดียวจบ
แม่นเป๊ะ
ต้นทุนก็น้อยใช้ได้
ที่สำคัญซึมเร็วด้วยใช่ไหม
ซึมไวดูดซึมไวฉีดปุ๊บซึมปั๊บนะคะ
โอ้โห ของดี นะของดีจัด
พืชรองผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับนะคะ
ๆครับ
5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรคุ้มมากเลยอ่ะ
ไม่เหมือนกันนะ คุ้มนิดเดียวเองอะ
ใช่นิดเดียว
นิดเดียว โอ้โหนี่คิดว่าขวดเดียวจะใช้ได้นานขนาดไหนคุณคิดดูนะแบบคุ้มมากๆที่เขาบอกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขวดหนึ่งผสมน้ำได้
2,000 ลิตร
2,000 ลิตรใช้ได้กี่ไร่นะ
50 ไร่
50 ไร่คุณผู้ชม50 ไร่อะ
โอ้โห
เกินไปมาก
เกินไปมาก
มาได้ของดีผลผลิตก็ดีร่ำรวยอยากดวงดีด้วยไหมล่ะดวงดีก็ต้องมาดูรายการเราใช่ไหม
ใช่ต้องมาที่นี่ที่เดียวเลย่
มา ใช
ค่ะ
นี่เขาบอกว่าใช่
อย่าลืมนะรีบโทรรีบโทรก่อนโปรจะหมดเฉพาะช่วงนี้ช่วงเดียวเท่านั้น
ใช่ นะครับในตลอดราย้การเนี่ยพักเบรกโทรได้ไหม
โอ ได้โทรได้
ได้สิ อยากไลน์มาหาแม่หมอตอนพักเบรกได้ไหม
ได
ได้
้
ได้คุณรอได้เลย
ตอนนี้ ต้องไปรับสายหลังไมค์แป๊บหนึ่ง
ไปรับก่อนนะเดี๋ยวติดค้างกันเพิ่งมาถึงเดือนมีนา
ใช่ค่ะ มีนาเอง
พอไหมเนี่ยพอไหมเนี่ยเบรกแล้วเนี่ย
พอต้องพอต้องพอ
<laughs> ต้องพอนะอ่ะ
พลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้เจอกันเบรกหน้าครับ คู่หูคู่งาม